พระวจนะวันนี้ ข้อพระคัมภีร์ เพื่อเริ่มต้นวันใหม่ ฟิลิปปี บทที่สี่ ข้อที่เจ็ด สันติสุขของพระเจ้าที่เกินความเข้าใจ จะปกป้องใจและความคิดของท่านในพระคริสต์ สันติสุขที่พระเจ้าประทาน ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ภายนอก แต่เป็นความสงบที่เกิดขึ้นภายในใจ แม้เราจะอยู่ท่ามกลางความวุ่นวายหรือปัญหา พระวจนะวันนี้ กำลังเตือนเราว่า พระเจ้า จะทรงปกป้องทั้งใจและความคิดของเราในพระคริสต์ พระองค์ทรงเป็นที่พึ่ง และเป็นแหล่งแห่งความสงบแท้จริง เมื่อใจเราเหนื่อยล้า ลองหยุดสักนิด สูดลมหายใจ และอธิษฐาน เราจะพบสันติสุขที่เกินกว่ามนุษย์ จะเข้าใจ วันนี้ ขอให้คุณได้รับสันติสุขที่แท้จริงจากพระเจ้า และปล่อยให้พระองค์ ปกป้องหัวใจของคุณเสมอ ขอให้พระเจ้าอวยพร